อ่า สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการพับผ้าอาบน้ำไก่นะครับ อ่า เทคนิคการพับผ้าอาบน้ำไก่นะครับ ถ้าไม่เป็นสมัยก่อนนะครับ อ่า นี่นะครับ เพื่อนๆก็จะกำกำแบบนี้เช็ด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 เลยใช่ไหมครับ แบบนี้มันเหมือนแบบว่ามันไม่สวยครับ มันเป็นก้อนๆ อ่า วิธีพับนะครับ นี่นะครับ เราพันพันมือแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยนะครับ เราพันไปเลยนะครับ เนี่ยครับ พันไปแบบนี้เลยนะครับ ปึ๊บ พอพันไปเสร็จปุ๊บ มันก็จะได้รูปแบบนี้นะครับ เนี่ยครับ รูปแบบเนี้ย อ่า อันนี้เราพันกับมือนะครับ เราก็ดึงออกมานะครับ เนี่ย ดึงชายผ้าออกมา เห็นไหมครับ นี่นะครับ เนี่ย เราดึงดึงชายผ้าออกมานะครับ เราดึงชายผ้า ดึงชายผ้าออกมาแล้วปุ๊บ เราก็ห่อเข้าไปเลย เห็นไหมครับ นี่นะครับ เราก็ห่อเข้าไป ปุ๊บ ดึงห่อเข้าไป เราก็ม้วนม้วนนี่ครับ เราก็ม้วนม้วน มันก็จะได้เป็นแบบนี้แล้ว เห็นไหมครับ ไม่หลุดแน่นอนครับ นี่ครับ ไม่มีหลุดครับ เราก็เช็ด เช็ดได้เลยครับ อ่า เอามาอีกรอบนะครับ ถ้าเราม้วนๆไปแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราม้วนไปแบบนี้เลย พอเช็ดเช็ดไปปุ๊บ เดี๋ยวมันก็ขยายหลุดลุ่ย อ่า ดูวิธีการพับใหม่อีกทีนะครับ เราก็พับพับไปแบบนี้นะครับ นี่นะครับ อ่า เราพับไปแบบนี้แล้วนะครับ เราเอาออกมานะครับ นี่นะครับ เราเราจับชายชายผ้าตรงนี้ออกมานะครับ เห็นไหมครับ ชายออกมาแบบนี้นะครับ เราก็ม้วน เอาอันนี้ห่อเข้าไปเลยครับ นะครับ ห่อห่อพลิกเข้าไปด้านเนี้ย เห็นไหมครับ อ่า เราก็ห่อไปเลยนะครับ ชึบ ห่อเสร็จหน้าตาออกมาก็จะเป็นแบบนี้แหละ เห็นไหมครับ เราก็เช็ด มันก็จะจะเช็ดง่ายครับ จะเช็ดง่ายกว่าที่เราไปกำกำแบบนี้ครับ อ่า แบบนี้มันจะเช็ดง่ายกว่าครับ ลองไปทำตามดูกันได้นะครับ เพื่อนๆ ไม่ยากนะครับ อ่า วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ เพื่อนๆ ก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ